สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันศุกร์นะครับ มีฟุตบอล ลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ วันนี้ 1 คู่ที่เลือกมาฝากแฟนๆกันนะครับ เป็นฟุตบอลลีกรองสเปนนะครับเซกุนดาดิวิชั่นนะครับ เป็นการพบกันระหว่างราโยบาเยกาโนนะครับ ทีมอันดับ 8 ของตาราง จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาสปัลมาสทีมอันดับที่ 2 นะครับลีกสเปนนั้นเอาแชมป์กับรองแชมป์นะครับเลื่อนชั้นในขณะที่อันดับ 3 ถึงอันดับ 6 นะครับต้องไปเล่นในโซนเพลย์ออฟนะครับซึ่งตอนนี้ราโยอยู่อันดับ 8 นะครับมีแต้มตามหลังเอลเช่อันดับ 6 อยู่ 2 แต้มนะครับดังนั้นวันนี้พวกเขาต้องการเก็บ 3 คะแนนเต็มนะครับเพื่อที่จะลุ้นเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนะครับส่วนลาสปัลมาสนั้นอยู่อันดับที่ 2 นะครับค่อนข้างที่จะลอยตัวพอสมควรนะครับเจ้าถิ่นวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ ผลงานนัดล่าสุดอาจจะไม่ดีนะครับวันนั้นแพ้อัลเมเรีย2-3 แต่ถ้าใครดูรูปเกมต้องบอกว่าราโยครองบอลได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เล่นได้เหนือกว่าเพียงแต่ว่าเกมรับไม่นิ่งนะครับวันนั้นแพ้อัลเมเรียไป2-3 นะครับส่วนลาสปัลมาสนั้นแม้ว่านัดล่าสุดจะชนะนะครับชนะมิลานเดส 1-0 แต่ถ้าไปดูเกมนอกบ้านนะครับต้องบอกว่าลาสปัลมาสนั้นนอกรังผลงานไม่ค่อยดีนะครับ2นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับแพ้โอเอก้า 0-1 แล้วก็นัดล่าสุดแพ้โอเวียโดนะครับในการออกนอกรังไปเยือนวันนั้นแพ้ไป1-2 นะครับวันนี้มาเยือนราโยบาเยกาโนผมยังชอบเจ้าถิ่นราโยมากกว่านะครับกับเลทที่เปิดมาครึ่งควบลูกวันนี้เชียร์ราโยบาเยกาโนไปนะครับเชื่อพวกเขาน่าจะบดเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ท่านใดสนใจอยากจะฟังทัศนะทีเด็ดแบบ Exclusive นะครับก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับผ่านทาง LINE @tdet นะครับแล้วก็ 90s นะครับ @ แล้วก็ตัว T DED แล้วก็ 90 แล้วก็ S นะครับเพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ฟังทัศนะดีๆไว้เชียร์ฟุตบอลกันทุกวันนะครับคืนนี้ขอโชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ